พยายามแทบตายพอได้มาจริงๆทำไมกลับรู้สึกว่างเปล่า หายงงกับชีวิตแค่สำรวจมาที่จิตที่เดียว ดูว่ายึดหรือไม่ยึด ปริศนาทั้งหลายจะคลี่คลายกลายเป็นคำตอบตื้นๆได้ เหตุที่พยายามแทบตายแต่พอได้มาจริงๆกลับรู้สึกว่างเปล่า ก็เพราะจิตไม่ยึด ระหว่างที่คนเราพยายามแบบออกแรงเกินๆ จิตจะตะกายพุ่งทะยานจนเหนื่อย พอได้มาเลยกลายเป็นหมดแรงตะกาย พ้นช่วงนั้นเข้าสู่ช่วงเลิกตะกาย เลยกลายเป็นขี้เกียจยึด อาการที่จิตไม่ยึดนั่นแหละ คือความรู้สึกว่างเปล่า บางทีก็ไม่ได้พยายามเท่าไหร่ แต่ตื่นเต้นเป็นเจ้าเข้าเมื่อได้มา ทว่าแค่ไม่กี่วันก็เบื่อแล้ว มันเพราะอะไรกัน คำตอบคือ จิตถอนจากสภาพยึด เมื่อยึดสิ่งใดจนสุดแรงพอหมดแรงยึดก็อยากถอย หรือกระทั่งอยากผลักไสไปห่างๆ ถ้าได้อะไรสมใจมากๆแล้วไม่เจริญสติเพื่อสังเกตความจริง โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับอาการยึดและไม่ยึดของจิต ในที่สุดคนคนหนึ่งจะงงงัน หรือกระทั่งเกิดความรู้สึกเคว้งคว้าง ถามตัวเองบ่อยๆว่า ตกลงจะเอาอะไรจากชีวิตดี นี่ฉันต้องการอะไรกันแน่ ที่นึกว่าผ่านมาหมดแล้วได้มาหมดแล้ว แท้ที่จริงเป็นแค่จุดเริ่มต้นของคำถามสำคัญต่างหาก คำถามว่า จริงๆแล้วเรายังไม่ได้อะไร พลาดสิ่งไหนที่เป็นแก่นชีวิตไปหรือเปล่า ให้เริ่มสังเกตง่ายๆหายใจเข้าออกอยู่นี้เราไม่ยึดไม่สน ไม่ให้ความสำคัญอะไรกับมัน เพราะเห็นเป็นสมบัติติดตัวเป็นของไม่ต้องซื้อหาไม่ต้องแข่งแย่งชิงดีเอากับใคร ใจไม่เคยต้องตะกายไม่เคยต้องทะยาน แต่ขณะเดียวกัน ใจก็รู้อยู่ลึกๆว่า ลมหายใจเป็นของขาดไม่ได้ ลมหายใจนี่แหละสอนเราได้ว่า จิตที่ไม่ยึดแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ทิ้ง หน้าตาเป็นอย่างไร ให้เอาหน้าตาของจิตแบบนี้เป็นตัวตั้ง เพื่อเปรียบเทียบกับจิตอีกหลายๆแบบ จิตที่อยู่ในระหว่างตะกายเพื่อให้ได้มา จิตที่จับยึดคนไหนหรือสิ่งใดเหนียวแน่น จิตที่เลิกยึดอยากถอยอยากถอนตัวหนี พอคุณเห็นจิตหลายๆแบบ กระทั่งรู้ซึ้งว่า จิตยึดกับจิตปล่อยต่างกันอย่างไร สติณจุดนั้นจะให้คำอธิบายต่างๆมากมาย รู้ว่าเพราะเหตุปัจจัยใดจึงยึด รู้ว่าเพราะเหตุปัจจัยใดจึงปล่อย ไม่มีอาการยึดแบบงงๆปล่อยแบบงงๆเกิดปัญญารู้ทันว่า อารมณ์อยากเป็นของเหวี่ยง อะไรที่อยากได้มากบทจะเบื่อก็เบื่อมาก อะไรที่อยากได้น้อยบทจะเบื่อก็เบื่อน้อย สำคัญคือจิตไม่ได้มีแรงยึดสิ่งใดไว้ตลอดไป คล้ายมือที่จับราวเหล็กเพื่อห้อยโหนตัว มีแรงจับเหนียวแน่นเนิ่นนานแค่ไหน ในที่สุดก็หมดแรง ต้องปล่อยมือจนได้ เมื่อเห็นอย่างนี้เฝ้ารู้อยู่อย่างนี้ จะรู้สึกได้ว่าจิตเกิดความสว่าง หิวน้อยลงกระวนกระวายน้อยลง เพราะเข้ามาเห็นความจริงในจิตว่า ความสงบระงับนั่นแหละความอิ่มเต็มที่แท้จริง